สภาทอล์ค
สนับสนุนโดย คู่หูมหัศจรรย์เวอร์แพลน
เราได้เห็นทิศทางแท็กซี่ในอนาคตนะครับที่เป็นการส่งเสริมจากฝ่ายรัฐบาลนะครับ อยากฟังจากทางฝ่ายค้อน ได้สลับกันนะครับเชิญครับท่านสมชายหนองฮีครับ
ท่านประธานที่เคารพผมสมชายหนองฮีจากร้อยเอ็ดครับอย่างที่ท่านพนมได้พูดถึงว่าในเมืองจีนเขาใช้ AI ควบคุมรถแท็กซี่โดยที่ไม่ต้องมีคนขับ ถ้าแท็กซี่บ้านเราไม่พัฒนาตัวเองเราจะลำบากมากตอนนี้ก็ลำบากไงถึงไปประท้วง นะถึงไปประท้วงแต่ว่าแท็กซี่ด้วยความเคารพผมเติบโตมาจากแท็กซี่นี้ผมอยู่ร้อยเอ็ดพี่น้องที่ร้อยเอ็ดส่วนใหญ่จะมาขับแท็กซี่ที่กรุงเทพผมก็ได้ใบบุญจากแท็กซี่แท็กซี่ที่ดีนั้นต้องมีรถครับท่านประธานนะ CAR C A R เป็นคำย่อท่านประธานฮะ
ครับ
CAR ย่อมาจากคำว่า care A ก็คือ attitude ทัศนคติแล้วก็ R responsibility ความรับผิดชอบ care ตัวแรกนะฮะ ก็คือเอาใจใส่ลูกค้า ลูกค้าเนี่ย คือพระเจ้าลูกค้าคือเบอร์หนึ่งในดวงใจ เขาขึ้นรถ เขาเอาเงินมาให้เราเอาทองมาให้เราเราจึงเรียกลูกค้าว่า
ตัวทอง
ไม่ใช่ ผู้มีพระคุณ
อ๋อครับผม
เราจึงเรียกลูกค้าว่าเป็นผู้มีพระคุณ เอาเงินเอาทองมาให้เรานะครับคือเราต้องเข้าใจต้องทำใจก่อนว่า ลูกค้าเนี่ยไม่ใช้บริการรถเราเขาไปรถไฟฟ้าก็ได้เขาเรียกแกร็บเรียกอะไรก็ได้แต่เราเนี่ยเราไม่ได้ใช้เทคโนโลยีเราต้องเอาการบริการเนี่ยเข้ามาสู้ ที่สำคัญที่สุดคืออะไรครับท่านประธานครับก็คือว่าตัวรถเองก็ต้องสะอาด ไม่ใช่ขึ้นไปในรถแท็กซี่เนี่ยโอ้โหยังกับห้องพระ พระนี่เต็มเลยเฉพาะพระนะพระพุทธรูปพระบูชาเนี่ยไม่ต่ำกว่า5องค์นะ ตั้งข้างหน้านะครับแล้วมีสติ๊กเกอร์มีจานมียันเต็มรอบเลยมีน้ำแดงมีประหลัดขิกกุมารทอง เฉพาะพวงมาลัยมองหลังนี่ห้อยพระเอาไว้นี่5พวงพวงละ100 องค์ พอลูกค้าบางคนเห็นแบบนี้เยอะแยะไปแบบนี้โอ้โหลูกค้าปากปีจอโอ้พี่พระเต็มเลย โทษนะครับเกิดอุบัติเหตุขึ้นเนี่ยองค์ไหนช่วยครับพี่ เราไม่ควรไปยุ่งกับทีมเวิร์กพระท่าน นะครับเดี๋ยวท่านจะนิมนต์กันเองว่าให้องค์นี้ไปช่วยก่อน นะเป็นเรื่องทีมเวิร์กของพระท่านนะครับ เพราะฉะนั้นขึ้นรถนี่ต้องสะอาดต้องกลิ่นน้ำหอมมีขวดน้ำขวดเล็กๆคอยบริการ เห็นไหมผ้าเย็นลูกค้าก็ไม่ไว้ใจนะพี่ครับรับผ้าเย็นซะหน่อยนะครับเห็นสาวๆขึ้นมานี่ผ้าเย็นซะหน่อยนะพี่โปะยาสลบมาแล้วเอ๊ะ อย่างเนี้ยไม่ได้ลูกค้าไม่ไว้ใจนะครับนะแล้วก็เขียนที่กวนโอ้ยเขียนสติ๊กเกอร์ไปแปะในรถกวนโอ้ยเหลือเกินขับรถไม่สุภาพโปรดแจ้งปอเต็กตึงฮะ แบบนี้ไม่ได้ฮะต้องมีชื่อคนขับต้องมีชื่ออู่อย่างชัดเจนนะครับตัวที่สองคือตัว A คือ attitude ทัศนคติตัวนี้คือตัวที่สำคัญที่สุดใน3ข้อท่านประธานที่เคารพครับทัศนคติเก่าๆนี่ต้องเลิกแล้วเหมือนท่านพนมพูดนะเรียกรถทีไรเดี๋ยวไปส่งแก๊ส ไปส่งแก๊สเหรอพี่ ไปเติมแก๊สอ๋อไปเติมแก๊สเหรอพี่ผมไปด้วยผมไปด้วยผมอยากไปดูร้านแก๊สร้านไหน ผม หมดกะแล้วครับจะไปส่งรถที่อู่พี่ผมไปเที่ยวอู่พี่หน่อย ผมอยากไปอ่ะพี่ผมอยากเจอเถ้าแก่พี่มันจะมีลูกค้าประเภทนี้เพราะอะไรเพราะถ้าเราไม่เปลี่ยนทัศนคติเนี่ยนะ เราก็จะตายเลย ต้องมีทัศนคติที่ว่าโอ้ อันเนี้ยคืออะไรอะไรก็เงินก็สำคัญหมดลูกค้าบางคนนี่มันแค้นถึงขนาดจำทะเบียนได้นะ มันเรียกอยู่ข้างวัดตอนตีหนึ่งอ่ะ มันเรียกตอนตีหนึ่งอยู่ข้างวัดอ่ะ มันเรียกเสร็จแล้วมันก็อ้าว มีคนนั่งมาแล้วนี่ ไอ้แท็กซี่คันนั้นนะไม่มีเป็นเองขับรถแล้วครับขับเข้าบ้านเลยนะนึกว่ามีผีมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะ ทัศนคติแบบใหม่นะครับเงินมีค่านะเงินทุกบาททุกสตางค์ไม่ว่าใกล้ไกลไปหมดอย่างเราเนี่ยเราชอบอะไรเราเป็นคนขับแท็กซี่เนี่ยนะครับไม่ใช่ว่า เอาตามใจเรานะครับ เปิดวิทยุเนี่ยเปิดหมอลำอยู่ดังๆเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อเชิบเชิบ ลูกค้าเข้า มานั่งนี่แทนที่เราจะหลีไม่นะโอ้โห ลำแบบนี้ขับรถไปสนุกสนานไม่ได้เห็นใจคนที่นั่งอยู่ข้างหลังคนขับนี่มีมารยาทนะลูกค้าเขาคุยโทรศัพท์ เราต้องทำยังไงครับ หลีเบาเสียงโทรศัพท์ลงเพื่ออะไรเพื่อที่เราจะได้ฟังชัดขึ้นนะ
ใครได้ฟังชัดขึ้นครับ
คนขับเนี่ย แล้วไอ้คนขับสารเนเนี่ยอย่าทำนะนิสัยแบบนี้เพราะนั้นเนี่ยท่านประธานที่เคารพครับ เวลาที่ขับแท็กซี่ไปนะมันลำบากอยู่แล้วแบบนั้นเนี่ยเอาตัวอย่างท่านเหยิน ท่านเหยินเป็นคนขับแท็กซี่ที่น่าจะเป็นแบบอย่างแก่ทุกคนในประเทศไทยกับพี่น้องแท็กซี่ทุกคน เวลาที่ท่านเหยินเหนื่อยมากๆท้อแท้มากๆท่านเหยินจะควักรูปของภรรยาขึ้นมาดู เขาจะควักขึ้นมาดู
ดูแล้วเป็นกำลังใจ
แล้วเขาก็จะบอกว่าถ้ากูทนอีนี่ได้นะครับปัญหาทุกอย่างกูทนได้หมดนะครับ
เรื่องผู้โดยสารนี่เรื่องกระจิบกระจอกไปเลย
กระจอกไปเลยปัญหาผู้โดยสารกระจอกไปเลย
อันนี้เป็นสาเหตุที่พกรูปภรรยา
ใช่ครับ นี่ยังพกเลย
ผมก็มีของผมผมก็ทนอยู่ ไม่ต้องมาดูของคนอื่น
นึกว่าผมมีคนเดียวผมนึกว่าผมก็มี
รูปของตัวเองก็จะแย่อยู่แล้ว
ตัวสุดท้ายตัว R responsibility ความรับผิดชอบหมดแล้วท่านประธานจบแล้วครับต่อผู้โดยสารไม่เอาเปรียบ ไม่เอาเปรียบไม่ขับวน เนี่ยคล้ายๆกับที่ยกตัวอย่างที่ท่านเหยินยกตัวอย่างท่านเหยินยกตัวอย่างเนี่ยครับขี้เมา3 คนอ้อแอแบบเมาหนักเลยท่านประธานขึ้นรถนะแท็กซี่ก็สตาร์ทนะสตาร์ทแล้วก็เหยียบคันเร่งนะแต่ไม่ได้ไปนะเหยียบคันเร่งปืนปืนปืน 2-3 รอบแล้วก็ดับเครื่องแล้วก็บอกขี้เมา3 คนนั้นว่าถึงแล้วครับพี่ ไอ้ขี้เมาก็ลงจากรถคนแรกเอาไปเลย500มึงไม่ต้องทอน ไอ้คนที่สองก็งอแงงอแงลงไปไอ้คนที่สามนี่ตบไหลแท็กซี่ แท็กซี่นึกว่าเฮ้ยมันจับได้ไม่ได้ ไอ้คนที่สามบอกว่าเวลาขับวันหลังมึงอย่าซิ่งแบบนี้ เดี๋ยวตายกันยกคันนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าไปเอาเปรียบผู้โดยสารนะครับอย่าไปเอาเปรียบทุกอย่างนะประธานที่เคารพครับถ้าเรามีความมุ่งมั่นมีความขยันมีความอดทนแม้เราจะไม่มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยไม่มีแกร็บไม่ได้ไปขับแกร็บขับโบนะฮะขับไลน์แท็กซี่ ใช้แท็กซี่ธรรมดาแต่ให้มันสะอาดผู้โดยสารขึ้นแล้วเหมือนกับขึ้น First Class เมื่อนั้นล่ะครับเขาจะเรียกใช้ท่านประจำเลยครับด้วยความเคารพครับท่านประธานครับ
โอ้โหขอบคุณมากครับท่านสมชายเราได้มุมมองของ ผู้โดยสารมามากเลยนะครับวันนี้เราอาจจะอภิปรายได้ไม่ครบทุกท่านนะครับ ท่านที่ยังไม่ได้อภิปรายในวันนี้ ผมก็จะให้ท่านไปอภิปรายในการประชุมครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ปิดประชุมครับ
แล้วผมเป็นนายกตัวจริงนะท่านประธานสมัยหน้าเนี่ย เราจะออกแท็กซี่รัฐบาลนะท่านประธาน
แท็กซี่ของรัฐบาลเลย
ของรัฐบาลเลย วันนี้ทำไมโรคนี้มันระบาดเร็วท่านประธาน เรื่องจริงเป็นเล่นเรื่องเล่นเป็นจริงไปหมด ประเดี๋ยวก็ติดคุกจริงกันเป็นแถวอ่ะ ท่านประธานรัฐบาลในสมัยหน้าเนี่ย เราจะจัดการเรื่องนี้ใหม่เอาไพ่มาแล้วมาเกลี่ยไพ่ใหม่ นะมาเกลี่ยกันใหม่เลยแล้วใช้ไพ่สำรับใหม่ท่านประธาน ถามว่าทำยังไงแท็กซี่เก่าโละทิ้งหมด ใช้แท็กซี่รัฐบาล รัฐแบน ไม่เคยพลาดเลย พออีตาหน้าใหม่มาเนี่ย ปล่อยเชื้อไว้เรียบร้อยท่านประธาน
สภาทอล์ค